สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้พบกับครูอ้อมนะคะ ในวิชาวิทยาการคำนวณค่ะ ค่ะวันนี้เราจะมาเรียนรู้กันเรื่องการใช้คอมพิวเตอร์ช่วยในการแก้ปัญหานะคะ คอมพิวเตอร์นะคะเป็นอุปกรณ์ที่ทำงานได้อย่างถูกต้องตามแนวทางการออกแบบโปรแกรมที่เขียนขึ้นค่ะ ในปัจจุบันเรานำคอมพิวเตอร์มาช่วยในการทำงานหรือการแก้ปัญหาต่างๆได้หลายวิธีเลยค่ะ เช่น ใช้โปรแกรมสำเร็จรูปนะคะ มาแก้ปัญหาด้านการคำนวณค่ะ ใช้โปรแกรมกราฟิกนะคะ ช่วยในการวาดภาพ ใช้โปรแกรมเพื่อติดต่อสื่อสารข้อมูลค่ะ หรือเราอาจจะเขียนโปรแกรมขึ้นมาใช้งานเองก็ได้นะคะ โดยการออกแบบโปรแกรมนะคะ ก็จะต้องออกแบบแนวทางการแก้ไขปัญหาให้ครบถ้วนทุกกรณีค่ะ เช่นนะคะ การพัฒนาโปรแกรมมาแก้ปัญหาการคำนวณพื้นที่รูปสี่เหลี่ยมค่ะ โดยให้ผู้ใช้นะคะ ป้อนข้อมูลความกว้าง ความยาวเข้าไปค่ะ แล้วใช้คอมพิวเตอร์แจ้งรูปพื้นที่รูปสี่เหลี่ยมออกมา ค่ะ นักเรียนดูความกว้าง ความยาวนำเข้าไปประมวลผลนะคะ แล้วแจ้งรูปสี่เหลี่ยมออกมาค่ะ ในการออกแบบโปรแกรมนะคะ ก็จะต้องมีการกำหนดค่าหรือประกาศตัวแปรนะคะ ไปเก็บไว้ในหน่วยความจำค่ะ ค่ะ เรามีการประกาศตัวแปรนะคะ ทั้งหมด 3 ตัวค่ะ ตัวแปร L แทนความยาวนะคะ ตัวแปร W ค่ะ แทนความกว้าง และตัวแปร A ค่ะ แทนพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมค่ะสำหรับการเขียนโปรแกรม เราก็จะออกแบบโปรแกรมของเราไว้ว่า 1 นะคะ เริ่มต้นค่ะ เริ่มต้นนะคะ 1 ค่ะ รับค่าความกว้างมาเก็บไว้ใน W ค่ะ 2 นะคะ รับค่าความยาวมาเก็บไว้ใน L ค่ะ 3 คำนวณพื้นที่โดย A จะเท่ากับ W คูณ L ค่ะ 4 นะคะ แสดงผลพื้นที่ A ค่ะ แล้วก็จบการทำงานนะคะ ค่ะ เครื่องหมายคูณนะคะ นักเรียนจะสังเกตว่าเป็นเครื่องหมายดอกจัน ซึ่งมาจากถ้าเราใช้ตัว x เป็นเครื่องหมายคูณค่ะ อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์หรือคอมพิวเตอร์นะคะ จะไม่สามารถกำหนดได้ว่า อันนี้คืออักษรหรือเครื่องหมายคูณค่ะ ก็เลยต้องเปลี่ยนไปใช้เป็นดอกจันนะคะ ค่ะ ถ้าเป็นเครื่องหมายหารนะคะ ในแป้นพิมพ์เราไม่มีการพิมพ์เครื่องหมายหารเช่นกันค่ะ ก็จะใช้เป็นเครื่องหมายทับแทนค่ะ สรุปนะคะ เครื่องหมายบวก เครื่องหมายลบนะคะ ใช้เหมือนคณิตศาสตร์เลยค่ะ เครื่องหมายคูณจะใช้ดอกจันแทนค่ะ เครื่องหมายหารก็จะใช้เป็นทับแทนค่ะ ค่ะ เมื่อเราได้โปรแกรมหรืออัลกอริทึมที่เราออกแบบไว้แล้วนะคะ เราก็จะพัฒนาโปรแกรมคำนวณพื้นที่ได้อย่างถูกต้องค่ะ โดยสามารถป้อนข้อมูลขนาดของรูปสี่เหลี่ยมหลายๆค่านะคะ ให้โปรแกรมนะคะคำนวณค่าออกมาได้ค่ะ มาดูตัวอย่างกันค่ะ ถ้ากำหนดให้ W เป็น5เซนติเมตรนะคะ และ L เป็น5เซนติเมตร ผลลัพธ์ของพื้นที่เท่ากับเท่าไหร่ และเป็นรูปสี่เหลี่ยมอะไร ค่ะ เราเอานำการออกแบบของเราออกแบบโปรแกรมนะคะ มากำหนดไว้ เราก็ทำตามเลยค่ะ เริ่มต้นนะคะ 1 ค่ะ รับค่าความกว้างมาเก็บใน W ค่ะ W เท่ากับเท่าไหร่คะเด็กๆ ค่ะ เท่ากับ5เซนติเมตรนั่นเองค่ะ ข้อ 2 นะคะ รับค่าความยาวมาเก็บใน L ค่ะ L เท่ากับเท่าไหร่คะ5เซนติเมตรเช่นกันค่ะ 3 นะคะ คำนวณพื้นที่โดย A จะเท่ากับ W คูณ L ค่ะ A ก็เลยเท่ากับ5คูณ5นั่นเองค่ะ 4 นะคะ แสดงผลพื้นที่ A ค่ะ จะเท่ากับ 25 ค่ะ 25 ในที่นี้ จาก5เซนติเมตรคูณ5เซนติเมตรนะคะ ก็จะได้พื้นที่แล้วเราจะได้หน่วยใหม่เป็นตารางเซนติเมตรนั่นเองค่ะ จบการทำงานค่ะ ค่ะนักเรียนดูที่ภาพนะคะ ด้านกว้างนะคะ ยาว5เซนติเมตรค่ะ กว้างก็5เซนติเมตร ก็จะได้พื้นที่คูณกันออกมาเป็น 25 ตารางเซนติเมตรค่ะ ค่ะ เราจะได้เป็นรูปทุกด้านเท่ากันนะคะ รูปอะไรคะ รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนั่นเองค่ะ ไปดูโจทย์ข้อต่อไปค่ะ ถ้ากำหนดให้ W เป็น6เซนติเมตรและ L เป็น9เซนติเมตรค่ะ ผลลัพธ์ของพื้นที่เท่ากับเท่าไหร่คะ และเป็นรูปสี่เหลี่ยมอะไร เราก็นำการออกแบบโปรแกรมที่เราเขียนไว้เหมือนเดิมค่ะ มาทำการแก้ปัญหานะคะ เริ่มต้นค่ะ 1 ค่ะ รับค่าความกว้างมาเก็บใน W ค่ะ W เท่ากับ 6 นั่นเองค่ะ6เซนติเมตรค่ะ เราก็ใส่ค่า 6 ไว้ก่อนค่ะ 2 นะคะ รับค่าความกว้างมาเก็บใน L ค่ะ L เท่ากับ9เซนติเมตรค่ะ นักเรียนใส่ไว้ 3 นะคะ คำนวณพื้นที่โดย A จะเท่ากับ W คูณ L ค่ะ A ก็เลยต้องเท่ากับ6คูณ9นั่นเองค่ะ 4 นะคะ แสดงผลพื้นที่ A จะเท่ากับ6 9 เท่ากับเท่าไหร่คะ54 นั่นเองค่ะ ก็จะได้54 ตารางเซนติเมตรค่ะ จบการทำงานนะคะ นักเรียนมาดูที่รูปค่ะ ด้านกว้างนะคะ6เซนติเมตร ด้านยาว9เซนติเมตรค่ะ ก็จะได้เท่ากับ54 ตารางเซนติเมตรนะคะ อันนี้เป็นหน่วยของพื้นที่ค่ะ และเราจะได้เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านั่นเองค่ะ ค่ะ ในการออกแบบโปรแกรมเพื่อแก้ปัญหานะคะ นักเรียนเราก็สามารถนำข้อมูลนำค่านั้นไปใส่ในโปรแกรมของเราและสามารถคำนวณค่าออกมาได้ค่ะ เดี๋ยวคุณครูนะคะจะให้นักเรียนทำกิจกรรมในใบงานที่ 05 นะคะ การออกแบบอัลกอริทึมอธิบายการทำงานของโปรแกรมค่ะ นักเรียนหยิบใบงานทำไปพร้อมกับคุณครูได้เลยนะคะ ค่ะในโจทย์นะคะ ก็จะบอกเราว่าให้คอมพิวเตอร์นะคะวาดเส้นเป็นระยะทาง x ค่ะ เป็นระยะทางที่ผู้เขียนกำหนดขึ้นมาค่ะ อันนี้นักเรียนค้างไว้ก่อนนะคะ ยังไม่ต้องสนใจค่ะ ค่ะระยะทาง x ซึ่งเป็นข้อมูลที่รับเข้าไปทางหน่วยนำเข้านะคะ จากนั้นหันปากกาหรือเลี้ยวซ้ายเป็นมุม 90 องศาค่ะ แล้วทำซ้ำ4ครั้งนะคะ ค่ะ เราก็จะมีรูปผังงานหรืออัลกอริทึมไว้ให้นักเรียนแล้วนะคะ ค่ะ อันดับแรกนะคะ นักเรียนก็จะต้องใส่เริ่มต้นไว้ก่อนค่ะ เมื่อสัญลักษณ์รูปสี่เหลี่ยมด้านขนานนะคะ จะเป็นสัญลักษณ์ของการรับข้อมูลค่ะ รับข้อมูลคืออะไร เราไปดูค่ะ เป็นระยะทาง x ซึ่งเป็นข้อมูลที่รับเข้าไปทางหน่วยนำเข้า นักเรียนนำมาใส่นะคะ ระยะทาง รับค่าระยะทาง x นั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ กระบวนการทำงาน ในนี้มีการทำงานอะไรบ้าง หันปากกาเลี้ยวซ้ายเป็นมุม 90 องศา วาดเส้นเป็นระยะทาง x นักเรียนเลือกอะไรก่อนคะ เราจะต้องกำหนดก่อนค่ะว่าสิ่งที่เราจะใช้คือต้องเป็นปากกาค่ะ เพราะฉะนั้นวางปากกาก่อนค่ะ ค่ะ เป็นกระบวนการทำงานนะคะ ต่อไปค่ะ ลากเส้นตรงเป็นระยะทาง x นั่นคือการทำงานนะคะ เมื่อลากเส้นเสร็จแล้ว นักเรียนจะต้องไปเลี้ยวซ้ายเป็นมุม 90 องศาค่ะ เลี้ยวซ้าย 90 องศานั่นเองค่ะ ในการตัดสินใจดูข้อสุดท้ายค่ะ แล้วทำซ้ำ4ครั้ง เราก็จะต้องนำมาใส่นะคะ ถ้าเราใส่คำว่า แล้วทำซ้ำ4ครั้ง ผังงานเราจะอ่านแล้วเข้าใจยากนะคะ ให้นักเรียนใส่คำว่า ครบ ทำครบ4ครั้งนั่นเองค่ะ เป็นการตัดสินใจ แล้วเราก็จะจบการทำงานนะคะ ผังงานเราจะได้ว่า เริ่มต้นนะคะ มีการรับค่าระยะทางเข้าไปเก็บในตัวแปร x นะคะ วางปากกา ลากเส้นตรงไประยะทาง x เลี้ยวซ้าย 90 องศา ทำครบ 4 ครั้ง จริงหรือไม่จริง ถ้าจริงจบการทำงานค่ะ ถ้าไม่จริงนะคะ นักเรียนก็จะต้องวนขึ้นไปเพื่อทำอีกหนึ่งรอบค่ะ เพราะว่าการลากเส้นระยะทาง x ทำเลี้ยวซ้าย 90 องศานะคะ ทำได้แค่ 1 ครั้งค่ะ ยังไม่ครบ 4 นะคะ ก็จะต้องมีการวนขึ้นไปทำให้ครบ 4 จนกว่าจะจบการทำงานค่ะ ค่ะ ในผังงานนะคะ นักเรียนดูเข้าใจไหมคะ ถ้านักเรียนทำตามนักเรียนน่าจะเข้าใจนะคะ ในใบงานโจทย์ยังถามอีกว่า จากอัลกอริทึมที่นักเรียนออกแบบเมื่อแสดงผลลัพธ์ออกมาจะได้รูปอะไร ค่ะ รับค่าระยะทาง x เริ่มวางปากกานะคะ ลากเส้นเป็นระยะทาง x เลี้ยวซ้าย 90 องศา ทำครบ 4 ครั้ง จริงหรือไม่ ถ้าไม่จริงก็ทำให้ครบ 4 ครั้ง แล้วจบการทำงานนะคะ ก็จะเริ่มจากตรงนี้ค่ะ ในการวาดภาพ ลากเส้นเป็นระยะทาง x ค่ะ ถ้าเรากำหนดว่า x เนี่ยคือ4เซนติเมตรค่ะ นักเรียนลองทำเลยนะคะ4เซนติเมตรครั้งที่1ค่ะ วาดไป ต่อไปนะคะ เลี้ยวซ้าย 90 องศาค่ะ เลี้ยวซ้ายทำมุม 90 องศาค่ะ องศา 90 องศานี้นะคะ จะอยู่ในการเรียนวิชาคณิตศาสตร์นะคะ ก็คือมุมฉากนั่นเองค่ะ ค่ะ ถ้าลากครั้งที่2นะคะ นักเรียน เราทำครั้งที่2ค่ะ เมื่อเราทำครั้งที่1จบไปแล้ว เราได้ไปแค่ครั้งเดียว เราต้องทำครั้งที่2ต่อค่ะ ต่อไป เหมือนเดิมค่ะ ลากไป4เซนติเมตรครั้งที่2ก็ทำมุม 90 องศาเหมือนเดิม เหลืออีกกี่ครั้งคะนักเรียน เหลืออีก2ครั้งนักเรียนจะต้องวาดเองนะคะ แล้วทำตามผังงานที่เรากำหนดนะคะ เราจะได้รูปอะไรนักเรียนก็มาตอบเลยค่ะ ค่ะ ในการเขียนผังงาน หรือการออกแบบโปรแกรม การออกแบบอัลกอริทึมนะคะ เป็นการกำหนดโปรแกรมเพื่อให้คอมพิวเตอร์นะคะทำงานตามที่เราออกแบบไว้ เพื่อไปช่วยในการแก้ปัญหานั่นเองนะคะเด็กๆ ค่ะ คุณครูก็อยากให้นักเรียนนะคะ ฝึกการออกแบบโปรแกรม เพื่อเอามาใช้ในการแก้ปัญหานะคะ และฝึกการคิดอย่างเป็นลำดับขั้นตอนและเป็นระบบด้วยนะคะเด็กๆ ค่ะ วันนี้คุณครูอ้อมนะคะ ขอจบการสอนเพียงเท่านี้นะคะ ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ